น้ำหนักลงอีกแล้ว เขาบอกว่างวดนี้สัญจรนครนายกจริงไหมคืออะไรหรองงสัญจรนครนายกคืออะไรรัฐบาลกองสลากไปออกที่นครนายกหรอ คืออะไรอะสัญจรคืออะไรอะไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย สองเก้าเจ็ด อ่านลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนคืออะไรหรอสัญจรสัญจรนครนายกเจ๊งง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยรัฐบาลไทยกองสลากจะไปออกที่นครนายกหรอไม่ได้ออกที่กองสลากหรอ หรือยังไงอ่ะสองเจ็ดดังหรอ หุย ต้อง ถ้าถ้าเลขดังอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเนาะ ไม่มีเลขดังเลขดังไม่ใส่ดีกว่ามีนะสองเจ็ดขอตัดออก แป๊บหนึ่งเจ็ดนะมี โอ้ทำไมมาเจ็ดสองดังวะ เจ็ดสองเลขดังเลขสัญจรไปเกาะไปออกสลากที่นครนายกอ๋อคือเดี๋ยวเพิ่งนะเจ๊ขอทวนคำถามนิดนึงคือกองสลากวันที่หนึ่งกันยาจะไปหมุนเลขที่จังหวัดนครนายกเหรอ ใช่ไหม ถูกต้องป่ะ อ๋อก็คือกองสลากเขาจะไปหมุนที่จังหวัดนครนายก หวยไปออกอ๋อ ก็คือไม่ได้หมุนที่กองสลากที่สนามสนามอะไรนะที่ที่บริษัทใช่ไหม ไปออก อ๋อโอเค เข้าใจละ ได้ได้อ๋อโอเคก็คือไปออกที่นครนายก อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาสัญจรนครนายกอ๋อกองสลากไปออกที่นู่น อ่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนก่อนเดี๋ยวเจ๊ลงเลขให้นะคะแม่แม่ทุกคนจ๋าใจเย็นนะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเจนุขอตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตตั้งใจในการคิดคำนวณตัวเลขอีกแป๊บหนึ่ง คิดได้เจ็ดสองแต่จะตัดออกเพราะว่าดังเจ็ดสองก็คำนวณได้นะ แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวขอตัดเจ็ดสองออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่อะไรแทนขอคิดอีกแป๊บหนึ่งนะพอดีได้เจ็ดสองเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพราะว่าทุกคนบอกว่าเลขหาซื้อยาก คืออะไรสนามบินน้ำปกติปกติอะ คือหวยสัญจรคือเจ๊งงว่ะทุกคนเจ๊งงเจ๊งงตอนเนี้ย ว่าคืออะไรก็คือว่ากองสลากอะฟังอยู่ตั้งนานเหมือนกันค่ะก็คือว่ากองสลาก หมุนสลากรางวัลรางวัลที่ออกที่นครนายกอ๋อก็คือว่าปกติอะ กองสลากเขาจะหมุนที่ ที่ที่ของเขาแต่ว่างวดนี้ไป สัญจร สัญจรที่นครนายกเป็นจังหวัดแรกหลังช่วงโควิดอ๋อโอเค เรียกว่าหวยสัญจรครับถ้าออกนอกพื้นที่ อย่าให้ผอมเกินนะตอนนี้กำลังน่ารักไม่ไม่ไม่ผอมเกินเอาตรงนะคือเจ๊น้ำหนักเก้าสิบสองตอนเนี้ยอย่างน้ำหนักแปดสิบกว่าพอแล้วน้ำหนักแปดสิบกว่าพอแล้วพอเจ๊ไม่อยากถ้าเก้าสิบปุ๊บเราเผลออะไรกินนิดหน่อยมันจะอ้วนขึ้นง่ายเป็นร้อยโลเจ๊อยากอยู่น้ำหนักแปดสิบ แปดสิบกว่าพอแล้วค่ะไม่ไม่ผอมเกินเดี๋ยวมันจะทุมันจะไม่สวย ปกติจะออกที่สนามบินน้ำสำนักงานใหญ่ แต่ว่างวดนี้ งวดนี้ไปออกที่นครนายกอ๋อโอเคคือกองสลากไม่ได้หมุนที่กองสลากแต่จะไปหมุนที่นครนายกโอเคเข้าใจ โอเคทุกคนเจเกนแล้ว อ่ะโอเคเป็นหวยสัญจร คือเดินทางไปอีกที่หนึ่งโอเคเก็ตแล้วค่ะทุกคน เก้าศูนย์อ่ะทุกคนเข้าไปรอเลขที่ลิงก์ล่าง ที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะเดี๋ยวเอาตรงเจ็ดสองเจ๊ก็ได้แต่ว่าไม่เอาขออนุญาตตัดทิ้ง ตัดทิ้งตัดเจ็ดสองทิ้งเดี๋ยวขอคำนวณวิเคราะห์ใหม่อีกนิดนึง พอดีได้เลขมาแล้วแต่แบบไม่เอาเอาเจ็ดสองออกจบ เจ็ดสี่หรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปคิดแป๊บหนึ่งคืนนี้ขอตั้งใจคิดก่อน นะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะวิเคราะห์ได้แล้วแต่ขอให้มั่นใจในตัวเลขก่อนเนี่ยมาดีนะมาถามทุกคนก่อนว่าเจ็ดสองคืออะไร เจ็ดสองดังมากเนาะถ้างั้นตัดเจ็ดสองออกดังเราไม่เอาออกก็ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าเลขทุกคนบอกว่าหาซื้อยากเนาะ อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเหมือนกัน เออพอเจ๊จะขอหนักแปดสิบแปดสิบนิดๆนะคะแปดสิบนิดๆเจนุกทำผมตรงหน้ามาน่ารักค่ะแนะนำมาเด็กเอออันนี้จริงๆหน้ามาเพราะว่าเมื่อวานเจ๊ไปอาบน้ำมนต์มาผมเปียก อยากให้เจ๊ไปหมุนถ้าก็ไม่เอาตรงทุกคนถ้าเจ๊ไปหมุนนะทุกคนเกิดดราม่าถ้าสมมติเลขเจ๊เข้าอ่ะถ้าไปหมุนเลขเจ๊ต้องห้ามเข้าไม่ได้คือเจ๊ก็อยากให้พี่กองสลากเชิญเจนุกไปออกนะเขาตัดปัญหาเขาไม่เชิญหรอกเพราะว่า เป็นเป็นเป็นเจ้าแม่ให้ให้ให้ตัวเลขถ้าถ้าไปเชิญเจนุกไปออกปุ๊บ เลขเจนุกต้องห้ามเข้าไม่งั้นเดี๋ยวมีดราม่านึกออกปะ เออ เจ็ดสองดังขออนุญาตตัดออกค่ะ ถ้าเจ็ดสองดังตัดออกไม่เอา หลายสำนักจะวิ่งเจ็ดเจ็ดแต่เจ็ดมานะเจ็ดสี่สวย โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคนเจ็ดสองขอตัดออก เพราะต่อให้ไปทุกคนก็หาซื้อไม่ได้เนาะไม่ว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็เต็มใช่ไหม อ่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกสัญจรต้องออกเบิ้ลแน่ๆน่ากลัวนะงวดเนี้ยเลขเลขงวดเนี้ยน่ากลัวเพราะว่ากอง กองสลากไปหมุนเป็นหมุนสัญจรนะคะเจ๊ว่าเลขงวดเนี้ยเดายากอยู่ นะคะแต่ว่าจะตั้งจิตตั้งใจคำนวณให้แบบปังๆเลยค่ะทุกคนขอวิเคราะห์แป๊บหนึ่งเจไม่อยากรีบส่งงวดที่แล้วเจรีบให้ เจ็ดสี่สวยเนาะเจ็ดสี่ทุกคนเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สวยมากถ้าอย่างนั้นถ้ามันจะมีเจ็ดต้องเป็นเจ็ดสี่เท่านั้นฉันเริ่มชอบ สี่ยังต้องมีอยู่สี่ โอ้ยคิดไม่ออก ถ้าเจ็ดสองยากก็เจ็ดสี่ไปเลยสิคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเบิ้ลไม่เอาไม่ชอบเลขเบิ้ลออกมาก็ กองสลากอ๋อโอเค ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกนะจ๊ะ ลอตเตอรี่ไม่มีแล้วเขาเรียกว่าหวยสัญจรค่ะเจไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลยนะคะ อ่ะโอเคแม่แม่ทุกคน ดูดิเสื้อหลวมมากใช่ไหมเสื้อผ้าตอนนี้เจนุกก็หลวมไปหมด เดี๋ยวรอแบบลดอีกนิดนึงเจ๊ขอน้ำหนักแปดสิบแปดสิบกว่าๆพอแล้วไม่ไม่ลดละ ขอแปดสิบอยู่ในที่แปดสิบเพราะว่าถ้าเก้าสิบอะถ้าเจ๊สมมติเจ๊เผลอกิน เผลอกินแป้งกินน้ำตาลอะมันก็จะน้ำหนักขึ้นมาอีกเป็นร้อยเจ๊ขออยู่ในที่แปดสิบพอแล้ว เออ นึกออกปะ ไม่อยากแบบ ถ้าเจ็ดสองดังเหรอเจ็ดสองดังใช่ไหมไม่